สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับในคลิปของพระราหูนะ พระราหูเนี่ยนะครับ เป็นตัวแทนเนอะเป็นเหมือนพระเอกเลยนะครับแต่เป็นพระเอกแบบเขาเรียกว่าแบดบอยนะ พระเอกแบดบอยเนี่ยครับกำลังจะโคจรเคลื่อนย้ายนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยมาอยู่ในเรือนของราศีเมษ นะในวันที่ 30 มีนาคมปี 2565 นะช่วงเวลาค่ำๆเลยนะครับราหูเนี่ยเป็นดาวกลางคืนอยู่แล้วนะเคลื่อนย้ายในตอนกลางคืนด้วยนะครับในปี 2565 นี้ พระราหูในการเดินทางในครั้งนี้นะครับเขาเรียกว่า มาจับมือกันเลยนะมีมิตรภาพอันดีเลยนะครับกับดาวมฤตยูนะครับจะเกิดเหตุการณ์อย่างไรกับใครเป็นอย่างไรบ้างตั้งแต่จังหวะไหนถึงช่วงไหนดีร้ายอย่างไร ฟังกันในคลิปได้เลยครับ ขออัญเชิญธรรมะของท่านพุทธทาสภิกขุครับ คนฉลาดไม่ใช่แค่ฉลาดพูดเท่านั้น ต้องรู้จักนิ่งอย่างมีสติให้เป็นด้วย ลัคนาราศีกุมนะครับดาวพระราหูเนี่ยเป็นตัวแทนเจ้าเรือนในหนึ่งในเจ้าเรือนของดวงชะตาของทางด้านราศีกุมเลยนะ พระราหูนะครับในปี 2565 จะเคลื่อนย้ายไปอยู่ในเรือนของภพสหัชชะนะของดวงชะตาตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม ปี 2565 และอยู่อย่างแบบนี้นะครับเรื่อยไปยันปี 2566 เลยนะ การที่ดาวตัวเองนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนสหัชชะนะครับในครั้งนี้เนี่ยนะครับ โดยหลักๆแล้วนะจะมีข้อดีมากกว่าข้อเสียแต่ถ้าว่าไปนะครับดาวที่พระราหูเนี่ยนะครับที่โคจรเคลื่อนย้ายในครั้งนี้ไปโคจรร่วมเรือนนะกันกับทางด้านของดาวมฤตยู ซึ่ง ดาวมฤตยูเนี่ยนะครับ ส่วนมากนะแม้เป็นมาจากเจ้าเรือนดีๆนะครับก็ยังให้โทษอยู่นะครับดังนั้นนะครับในปี 2565 ระหว่างวันที่ 30 มีนาคมเรื่อยไปนะครับจนถึงวันที่ 7 กรกฎาคมดาวพระราหูเมื่อทำการร่วมเรือนกับทางด้านของดาวมฤตยูแล้ว สิ่งที่ ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องระมัดระวังก็คือจะต้องระมัดระวังในเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บนะต่างๆนานาที่จะมีเข้ามาอยู่ล้อมๆตัวนะอยู่รอบๆตัวนะครับเรียกได้ว่าเวลาเราเข้าไปหาสังคมไป พบเจอลูกค้าไปติดต่องานกับใครก็ตามแต่เนี่ยนะครับจะต้องระมัดระวังในเรื่องของเชื้อโรคแบบนี้นะครับเป็นตัวหลักๆเลยนะในปี 2565 โดยช่วงที่จะเข้มข้นนะครับก็คืออย่างที่กล่าวไปเนะ30 มีนาจนถึง 7 กรกฎาคมในปีนี้นั่นเองนะครับลัคนาราศีกุมพอระมัดระวังตัวดีแล้วเนี่ยนะครับก็คงไม่ต้องมากังวลปัญหาหรือว่ากังวลในเรื่องว่าจะเกิดโทษใดๆต่างๆนานานะครับเพราะอะไร เพราะสติเนี่ยนะครับหรือว่าการควบคุมดีการป้องกันดีนี่แหละจะเป็นเกราะคุ้มครองป้องกันดวงชะตาของราศีกุมเองนะอย่างนั้นนะครับการที่ดาวโคจรมาในลักษณะแบบนี้ข้อที่1นะก็คือเตือนในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดขึ้นมาจากบุคคลใกล้ตัวหรือว่าเรานี่แหละนะครับเป็นคนเข้าไปพบเจอนะ เรื่องราวโรคภัยต่างๆเหล่านั้นนั่นเองนะครับอันนี้ระวังให้มากหน่อยแล้วกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ในส่วนของเรื่องอื่นๆนี่นะครับดาวพระราหูพอย้ายเรือนมาในลักษณะแบบนี้นะทำให้ว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยเปรียบเสมือน ดวงได้เริ่มต้นใหม่นะดวงได้เริ่มฟื้นขึ้นมาใหม่ ฟื้นขึ้นในเรื่องของอะไรนะครับเขาเรียกว่าฟื้นขึ้นในต่างๆนานาเลยความวุ่นวาย ความปวดหัวนะ สิ่งที่เคยเครียดนะที่ผ่านมาเนี่ยมันกำลังจะจบลงไปนะกลับกลายเป็นว่าเหมือนฟ้าใหม่นะเหมือนเปิดใหม่ทำให้เหมือน ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยจะได้ สังคมใหม่นะเกิดขึ้นบางคนมองว่า สิ่งรอบข้างสิ่งรอบตัวเรามันไม่โอเคนะฮะ มันถึงเวลาแล้วแหละนะครับที่จะผลัดเปลี่ยนไปสู่สังคมใหม่ไปสู่ความก้าวหน้าใหม่ๆนั่นเองนะครับที่จะมีเข้ามาตลอดทั้งปี 2565 นี้เลยนะครับถามว่าเป็นเรื่องดีไหมล่ะนะครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนานาแล้วก็ต้องบอกว่าจะมีแต่เรื่องดีๆนะกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีกุมแต่อย่าลืมนะครับว่าชาวกุมเองเนี่ย ช่วงแรกๆจะต้องระมัดระวังอยู่นะช่วงที่เขาร่วมเรือนกันนะพอหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยก็จะเบาบางลงนะถดถอยลงไปนะเรื่องร้ายๆก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับนั่นแสดงว่าเรื่องดีๆเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ตอนที่พระราหูย้ายแล้วแหละแต่มันยังไม่เปล่งรัศมีออกมาให้เห็นชัดให้เด่นชัดเจนนะสำหรับตัวกลุ่ม ทีนี้นะครับพอดาวเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะทำให้ว่ามีข้อดีอีกนะในเรื่องของ ความโชคดีนะความโชคดีโชคลาภเลยเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกุม ในปี 2565 นี้ โชคดีเนี่ยนะครับมาจากหลายๆเรื่องนะเช่นโชคดีว่าเราได้รู้จัก กลุ่มคนนะคบค้าสมาคมกลุ่มคนใหม่ๆ แล้วเขานำพามุมมอง ทางธุรกิจนะครับที่สามารถที่เราทำได้แหละสามารถจะทำให้มันเจริญขึ้นดีขึ้นได้นะ เข้ามาถือตัวเขาเรียกว่าได้งานนะได้งานจากกลุ่มเพื่อนได้งานจากกลุ่มสังคม นะเขาเรียกว่าความร่ำรวยเนี่ยมันอยู่รอบตัวแล้วนะแล้วพอได้มาปุ๊บเนี่ยเราทำได้ไงเราทำสำเร็จแต่อย่าลืมนะต้องหลัง7กรกฎาคมไปก่อนนะครับ ทีนี้นะครับเรื่องโชคลาภอย่างที่ทุกคนรอคอยเนี่ยนะก็ถือว่าเข้ามาด้วยนะก็จะมีอยู่เป็นเนืองๆนะไม่ใช่มาตลอดทั้งทุกวันทุกวันทุกวันตลอด 2565 ไม่ใช่อย่างนั้นนะถ้ามาแบบนั้นนะเรียกว่ารวยเป็นมหาเศรษฐีกันเลยนะชาวกุมเนี่ยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันจะมีช่วงจังหวะนะครับแห่งความโชคดีเข้ามาอยู่เป็นเนืองๆนะตลอดทั้งปี 2565 นี้นะทำให้อะไรทำให้ไม่ว่าจะกิจการการงานมันก็ง่ายขึ้นนะ มีความโชคดีเข้ามาทำให้แบบว่าโชคลาภเนี่ยก็มีมากขึ้นนะตลอดทั้งปีเลยทำให้เป็นปีทองอีกปีหนึ่งเลยนะครับของชาวลัคนาราศีกุมที่จะมีความร่ำรวยนะ มีความแบบมั่งคั่งนะตลอดทั้งปีนี้นะเขาเรียกว่าดวงฟื้นนะถึงแม้จะยังไม่ใช่ ฟื้นเต็มที่เต็มกำลังแต่มันก็ฟื้นแล้วนะครับการฟื้นในลักษณะ ที่ดาวพระราหูท่านโคจรมาแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าฟื้นมาจากการที่เราต้องกล้าผลัดเปลี่ยนตัวเองนะผลัดเปลี่ยนตัวเองไม่ใช่เก็บตัวไม่ได้อยู่ในที่มืดไม่ได้อยู่ในมุมที่มันหวาดกลัวต้องกล้าลุยต้องกล้าเข้าหาต้องกล้าเข้า พบปะผู้คนพบปะสังคมมากขึ้นนะพบคุยกับเพื่อนมากขึ้นอย่างบางคนเนี่ยเก็บตัวไงนะพอเก็บตัวปุ๊บ เดี๋ยวพอในปี65เนี่ยเริ่มเปิดตัวพอเริ่มเปิดตัวไปเจอเพื่อนเก่าๆไปเจอวงสังคมเดิมๆอะไรแบบนี้นะที่เราเคยรู้จักกันมาก่อนหน้านั้นนะ ก็กลับไปว่าได้ไอเดียดีๆมีเพื่อนมาเห็นผลงานเรามีเพื่อนมาเห็นคุณค่าของเรานะมาชวนกันไปลงทุนมาชวนกันไปร่วมหุ้นนะครับเป็นไปแบบนี้ ถามว่าทำสำเร็จไหมล่ะในปีนี้ทำสำเร็จนะแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าช่วงแรกๆมันคลุมเครือถ้าเราไม่ศึกษาดีๆเดี๋ยวพลาดเลยนะช่วงพลาดก็คือช่วงที่เขามาร่วมเรือนกันนั่นแหละไม่ใช่ช่วงไหนหรอกนะก็คือช่วง30มีนาจนถึง7กรกฎาคมช่วงจังหวะนี้นะครับ จะทำอะไรถึงแม้ว่าจะดวงดีโชคดีเข้ามาแต่ถ้ามันคลุมเครือมันไม่ชัดเจนก็ต้องระมัดระวังแหละนะอันนี้คือส่วนที่พอเรารู้ก่อนเนี่ยนะเราระวังตัวก่อนเราศึกษาข้อมูลดีๆก่อนใครมายังไม่ต้องเข้าไว้วางใจให้หมดเมื่อกี้ผมบอกว่าเข้าสังคมใช่ไหมใช่คือเข้าไปแล้วเนี่ยแต่เราไม่ได้ไว้วางใจในข้อมูลที่เขานำมาเสนอให้เราไงนะครับเราต้องมาศึกษาเองดูเองนะแล้วจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเราเอง ไอ้สังคมกลุ่มเพื่อนหรือว่ากลุ่มใหม่ๆกลุ่มเหล่านั้นนะครับเป็นแค่ ตัวเปิดทางตัวเบิกทางให้เราทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จแต่ไม่ใช่เขานะจะมาช่วยทำให้เราสำเร็จความสำเร็จต่างๆเนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากการที่เราลุยนะเต็มที่เราทำเต็มที่แบบนี้นะครับมันจะสำเร็จขึ้นมานะใช้การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะซึ่งเป็นความสามารถส่วนตัวของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยครับใช้ให้เกิดประโยชน์นะใช้ไหวพริบปฏิภาณต่างๆที่มองสิ่งรอบตัวเข้ามาแล้วก่อเกิดเม็ดเงินก่อเกิดรายได้ตัวนี้นะครับเราต้องใช้เข้ามานั่นเองนะแล้วทุกอย่างก็จะสมบูรณ์แบบนะเป็นปีทองของลัคนาราศีกุมอย่างแท้จริง แต่ข้อเสียนะพระราหูเนี่ยนะมีข้อเสียอยู่แล้วเป็นดาวบาปเคราะห์ถึงแม้จะมายืนดีจะมาดีอย่างไรนะมาข้อเสียมาพร้อมเพรียงกันเลยนะครับ ข้อเสียก็คือในเรื่องของการใช้อารมณ์นะครับการหุนหันพลันแล่นนะใช้อารมณ์จากการ ลุยงานประสานงานติดต่องานเดี๋ยวการขาดสตินี่ไงนะครับจะทำให้เกิดเพศภัยเกิดขึ้นนะข้อเสียอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าจะต้องระมัดระวังนะขับรถนะในการขับรถการเดินทางอะไรต่างๆนะจะต้องระมัดระวังภัยให้มากนะมีเขาเรียกว่ามีโชคดีเข้ามาเนี่ยแต่ไอ้โชคดีเนี่ยมันมาทั้งโชคแบบโชคเจ็บตัวด้วยนะในปี 2565 ลัคนาราศีกุมต้องระมัดระวังภัยนะในการติดต่อการเดินทางนะการเดินทางไปที่ไหนก็ตามแต่นะครับจะต้องตรวจเช็คนะเส้นทางการเดินทางให้ดีมีสติระหว่างเส้นทางนะเพราะว่าปีนี้ถือว่าความประมาทมันจะเข้ามาไงนะบางทีเรา โปรเจกต์เข้ามาเยอะคิดนู่นคิดนี่เยอะเบลอไปนะเนี่ยนะประมาทแล้วนะขาดสติแล้วก็จะทำให้เกิดโทษนะ เมื่อขาดสติแล้วเราก็ต้องดึงสติกันนิดหนึ่งนะดึงสติด้วยการ เสริมทรัพย์นะโดยการทำบุญนะทำบุญสุนทานไปไหว้พระราหูนะพระราหูย้ายเข้ามาเนี่ยไปไหว้พระราหูเสริมดวงเสริมชะตาให้มีความโชคดีให้มีความสำเร็จได้ง่ายๆขึ้นนะ ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับจะช่วยคุ้มดวงชะตา ให้ทุกๆเส้นทางปลอดภัยจะทำธุรกิจสิ่งใดก็จะเจริญก้าวหน้านะครับก็จะไปขอพร แบบนี้นะขอพรให้ สำหรับชาวกุมนะขอพรเหมือนแบบว่า ถ้าช่องทางไหน มันติดขัดขอให้มีช่องทางสว่างเกิดขึ้นนะขอให้มีช่องทางทำให้เรานั้นน่ะเดินเข้าไปลุยและประสบความสำเร็จไม่ใช่ขอให้ดลบันดาลให้เราสำเร็จนะขอให้เปิดช่องทางเฉยๆนะเพราะความสำเร็จเนี่ยจะเกิดขึ้นกับชาวกุมด้วยตัวลัคนาราศีกุมเอง ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาจนถึงท้ายคลิปนะใน Facebook เนี่ยนะครับก็ทำดวงรายวันเอาไว้นะครับติดตามกันได้นะดวงรายวัน ถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาส่วนตัวแอดไลน์มาที่ a.yor8 นะครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปัดเป่าภัยทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นให้มันพ้นไป มีแต่สิ่งดีๆมีแต่โชคดีเงินทองมั่งมีตลอดทั้งปี 2565 นี้ครับ